เดี๋ยวเวลาจะมืดแล้ว อายุจองทุกที่ฮะ กลางเลย เอาทุ่มเลย ตัวจึงตะบง ไปเกิดอะไร หนึ่ง สอง
หนึ่ง สอง
อ้าว ไอ้เจ้าเนาะ ไอ้เจ้าเนาะ
เอ้ย
ទាញប្រកឹបច្រាំងเลย
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
แม่ ទាញប្រកឹបច្រាំងនេះ ឲ្យប្រកឹបដល់ដាច់ច្រាំងเลย
อ๋อ
មើលតែប្រកឹប ឲ្យជើងស្នាញ់ដល់ច្រាំងเลยนะ เออ ចេះហើយ បោះ ចេះហើយ បោះ បោះ មើលតែថ្មីឲ្យទាញបានមួយ នោះ នោះហើយ បោះ បោះ
เจี๊ยบ
សង្កត់เลย សង្កត់เลย ไม่เตียนลื่น
នោះ
លឺ លឺ ជើងទីលឺ នោះ មើលនោះ បោះហើយនោះ ជួ เอาប្រកឹបเลย មើលតែប្រកឹបក្មេឲ្យបង្ហើបបាន ប្រកឹបเลยเด้อ
มา
នោះ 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 ធំ ว่าរួចបាត់ នោះ ចេញទៅកើតទៅបាត់
นี่ปลาตัวใหญ่มันชอบออกนะครับ แต่ปลาตัวน้อยนี่ ดูแน่นอนนี่มา
จะได้ វានោះត្រេះ
อ่ะ ตากล้องซูมมา ตากล้องซูมมา
ជប់ ជប់ ไม่ลื่น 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 อย่าเร็ว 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 ช้าๆ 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 ใจเย็น อย่าเร็ว ลูก ใจเย็น ประกบ คนประคับน้ำใจเย็น ไม่จำนอกเลย ใจเย็น
ตากล้องซูมมานี่
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าพึ่งนะ ประกบเลย ทำไมจะไม่ใจเย็น อยู่เยอะปลา
ถ้าตัวใหญ่มันชอบออกไปนะครับ แต่ถ้าตัวน้อยมันชอบอยู่ในแห เรียบร้อย
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เดี๋ยว สุดเลย
มีแต่ปลาสลิดบางบ่อ
ปลาดุกเยอะ
บางบ่อก็มีปลาดุก
แดง នោះ ว่าติดวัดនោះរួចแดง โจล នោះ អាណាចូលក៏ចូលទៅណា អាណារួចក៏រួច
รอบนี้จะเอาตัวละ 2 โลให้ดู ถ้าไม่ได้จะไม่กินข้าวเลยนะ
อ่ะ เตรียมโรมือมา ใครมีน่ะ ตัวสัน จับอะทมสัน อ่ะ เตรียม เตรียม เตรียมสัน โรมืออะทมสัน ตัวเท้ายังเจ็บเตี้ยทม ชุบ ชุบ น่าจะ น่าลูกน้องลูกกราวชุบ ว้า
ไม่ใช่ชุบ
น่าจะ เองไหม
มีน้ำไหมล่ะ
ว้า ใส่ถุงนะ นี่ อ้าว ตัวเองไหม น่าเตี๋ย
รอแป๊บ ទីបាននៅទឹកមួយ
លេងទេ ទឹកហើយនោះ ទឹកនោះ กินเลย នេះ ប៉ះធំទៅអី
ណា
នោះក្រៅ នោះក្នុង
งู
ហ៎
งู
ពោះធំហ៎
<laughs> งูหรือเปล่าวะเนี่ย
បោះเลย
ធំហ៎ ទេ ធំ ត្រី ត្រីមែន ត្រីទក់តង្ហា តែវាដូចជា
ใหญ่มาก หมายถึงงู
ไม่ใช่ปลานะ งู
វាចេញឬមិនចេញ មិនត្រីទក់ ប៉ះហើយ
นี่ นี่ก็งูนี่
ប៉ះពោះត្រាំហី
មកកណាលត្រង់
ធំហ៎
ត្រង់
มันក៏ได้ด้วย
បាទ
នេះទៅ នោះក្នុងខ្នាញ់ត្រី នោះជើង
ទៅប៉ះទៅត្រីក្រៃ
ប៉ះពួកនេះ
ទី
ដីទៅចេញទៅនោះ។